สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นในส่วนของสูตร3ตัวบนแบบชุดเดียวตรงนะครับซึ่งเป็นสูตรคำนวณในสูตรที่ผมจะมาคำนวณชมกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดประจำที่1กุมภาพันธ์2516นะครับถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยนะครับผม ซึ่งสูตรอันนี้นะครับก็ผมจะใช้วิธีเทียบค่านะครับ หา เลขปักหลักนะครับ ซึ่งเริ่มที่หลักร้อยนะครับก็จะมาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยครับ วิธีหาหลักร้อยนะแบบตัวเดียวนะครับซึ่งจะใช้2วิธีเอามาเทียบค่านะครับหาเลขปักหลักนะครับ เรามาเริ่มเลยครับ วิธีแรกครับซึ่งจะใช้เลขออกตั้งแต่583เอามาตั้งกับจนถึงวันนี้ครับงวดเดียว519นะครับ ก็ผมจะใช้หลักหน่วยงวดนั้นมาบวกกับหลัก10 2วันนี้บวกกันนะครับ3บวกกับ3มีค่าเท่ากับ6อันนี้คือวิธีแรกนะครับต่อมาเทียบกับวิธี2กันนะครับ วิธีที่2นะครับที่ผมจะเทียบนะครับก็จะใช้ตำแหน่งหลัก10มาบวกกับหลักร้อย นะครับ นี่0บวกกับ6มีค่าเท่ากับ6นะครับซึ่งค่าตัวนี้ครับจะตรงกับวิธีแรกอย่างนี้ครับ ฉะนั้นหลักร้อยที่ได้คืองวดนี้ นะครับคือ6นะครับออก669งวดนั้นนะครับ ต่อมาดูวิธี2ครับ มาเริ่มมาที่วิธีแรกนะครับซึ่งจะใช้วิธีเทียบค่านะครับก็วิธีแรกครับ ก็จะใช้หลักหน่วยมาบวกกับหลัก12วันนี้นะครับบวกกันได้เลยครับ0บวก6มีค่าเท่ากับ6เห็นไหมครับต่อมาเทียบกับวิธี2กันนะครับซึ่งวิธี2นะครับจะใช้หลัก10วันนี้มาบวกกับหลัก ร้อยครับซึ่งเอามาเทียบค่ากันแล้วนะค่าที่ออกมานะครับจะเท่ากับวิธีแรกครับฉะนั้นหลักร้อยที่ได้คือนี่ครับ8นะครับออก805นะครับ นี่ครับ ซึ่งจะได้อย่างนี้นะครับโดยใช้วิธีเทียบค่านะครับต่อมางวดนี้ครับมาดูครับหลักร้อยงวดนี้จะเป็นเลขอะไรนะครับจากสูตรเทียบค่านี้นะครับ ก็มาดูวิธีแรกกันนะครับเริ่มที่วิธีแรกนะครับก็จะใช้ตำแหน่งหลักหน่วยบวกกับหลัก10นะครับ2ตัวนี้บวกกันก่อนนะครับ3บวก9เท่ากับ2นะครับ3บวก9เป็น2นะครับ ต่อมาครับเทียบกับวิธี2นะครับซึ่งค่าที่ออกมานะครับ จะต้องเท่ากับวิธีแรกนะครับฉะนั้นก็จะใช้หลัก10งวดนั้นงวดที่5 1 9มาบวกกับเลขเลยครับถึงจะเป็นค่าเป็น2ฉะนั้นหลักร้อยงวดนี้คาดว่าน่าจะเป็นเลขนี้ครับเลข1ครับได้แล้วครับอันนี้คือผล คำนวณที่ได้จาก นำ2สูตรมาเทียบกันนะครับอันนี้คือหลักร้อยได้นะครับงวดนี้ เห็นไหมครับ2สูตรจะชนกันนะครับค่าได้ออกมาตรงกันนะครับ ต่อมาดูวิธีหาหลัก10บนนะครับ วิธีนี้นะครับก็มา เริ่มที่งวดนี้ครับงวดที่ออก703นะครับก็ใช้หลัก10บวกกับหลักหน่วย2งวดนี้บวกกันได้เลยครับ0บวก3นะครับมีค่าเป็น3นะครับ ต่อมาเทียบกับ วิธีที่2กันนะครับซึ่งจะใช้ หลักร้อยนะครับของงวดนี้มาบวกกับหลัก10นะครับ2เลขนี้บวกกันนะครับ7บวก6มีค่าเป็น3นะครับค่าที่ออกมาจะเท่ากันนะครับ ฉะนั้นหลัก10ที่ได้คือนี่ครับ คือ6 ต่อมาครับงวดที่2นะครับ งวดที่2ก็มา เริ่มที่งวดนี้ครับซึ่งจะข้ามไป2งวดครับซึ่งจะไม่ใช้2งวดนี้ก็มาเริ่มกันที่วิธีแรกครับก็ใช้หลัก10บวกกับหลักหน่วยงวดนี้8บวก9เป็น7นะครับต่อมาเทียบกับที่2ใช้หลักร้อย มาบวกกับ เลขเลยครับจะมีค่าเป็น7นะครับ7บวก0เนี่ยมีค่าเป็น7ไหมครับจะตรงกันนะครับ2วิธี หลัก10ที่ได้คือนี่ครับ8ออก805นะนี่หลัก10เป็น เลขนี้ครับเลข0ต่อมานะครับ งวดที่3นะครับ มาดูกันครับจะเป็นเลขอะไรนะครับ ก็ จะข้ามไป2งวดครับ ก็มาเริ่มที่วิธีแรกก็ใช้หลัก10บวกกับหลักหน่วยงวดนี้1บวก9มีค่าเป็น0ต่อมาเทียบกับที่2ก็ใช้หลักร้อยนะครับงวดที่แล้วมาบวกกับเลขครับจึงจะมีค่าเป็น0นะครับฉะนั้นหลัก10งวดนี้คาดว่าน่าจะเป็นเลข5นะเพราะว่า2เลขนี้บวกกันค่าได้ออกมาครับจะตรงกับวิธีแรกที่หาไว้ครับเห็นไหมครับ ก็หลัก10งวดนี้นะครับเด่น เลขนี้ครับต่อมาสูตรสุดท้ายนะก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะแบบโดดเดี่ยวเช่นกันครับ สูตรนี้นะครับก็ จะใช้ ตั้งแต่งวดนี้นะครับเริ่มที่งวดนี้วิธีแรกครับเริ่มที่วิธีแรกเลยนะ0บวก3นะครับมีค่าเป็น3นะครับ ต่อมาครับเทียบกับวิธี2นะครับ ซึ่งวิธี2นะครับก็ จะใช้ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยครับบวกกับหลัก หน่วย2งวดนี้บวกกันนะครับซึ่งจะใช้ตำแหน่งนี้3ตำแหน่งบวกกันอย่างนี้ครับ1บวก6ครับเป็น7 7บวก6ค่าเป็น3ซึ่งจะเท่ากันอย่างนี้ครับ เนี่ยใช้ลักษณะนี้เนี่ยมาบวกกัน หลักหน่วยได้คือนี่ครับ6ต่อมางวดที่2นะครับ งวดที่2นะครับ วิธีแรกนะครับก็มาเริ่มที่งวดนี้ครับ0บวกกับ6นะครับ0บวก6ค่าเป็น6นะครับนี่คือวิธีแรกนะครับ0บวก6ต่อมาครับเทียบวิธี2นะครับก็จะใช้ซึ่งค่าเป็น1งวดครับวิธี2ก็ใช้ หลักร้อยมาบวกกับหลัก หน่วยงวดนี้แล้วก็มาบวกกับหลักหน่วยครับ3งวดนี้ นี่ครับ3วิธีบวกกันนะครับค่าที่ออกมาจะตรงกับวิธีแรกนะครับ8บวก5ครับเป็น13บวกกับ3ก็เป็น16นะครับฉะนั้นวิธีแรกกับวิธี2มันจะตรงกันครับฉะนั้นหลักหน่วยที่ได้คือตัวนี้ครับ นี่ต่อมาครับ วิธี3นะครับวิธีแรกนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเริ่มที่วิธีแรกครับ ใช้หลัก10บวกกับหลักหน่วย2ตัวนี้บวกกันครับ9บวกกับ3เป็น2นะครับอันนี้คือค่าวิธีแรกต่อมาเทียบกับวิธี2นะครับซึ่งจะข้ามไป1งวด ก็ใช้หลักร้อยงวดนี้มาบวกกับหลักหน่วยครับ ซึ่ง นำเลขที่มีอยู่นะครับบวกกันก่อน5บวก9ครับเป็น14นะครับ14บวกกับ8นะครับ 3เลขที่บวกกันแล้วค่าที่ออกมาคือ2นะครับ5บวก9 14บวก8เป็น22ไหมครับจะตรงกับวิธีแรกครับ ฉะนั้นหลักหน่วยงวดนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นเลขนี้ครับ ก็เอามานะครับจากประกบได้เลยครับซึ่งจะได้3ตรงๆครับจากสูตร อันนี้นะครับ ซึ่งทำได้ที่1 5 8นะครับ นี่คือใช้สูตรเทียบค่า2สูตรก็ทั้ง3สูตรเลยครับ ก็จะมี2สูตรออกมาเทียบค่าหาเลขปักหลักในแต่ละหลักหลักร้อยนะครับได้จากสูตร ก็คือเลขนี้หลัก10คือ5หลักหน่วยคือ8เนี่ย ก็จะได้1 5 8ได้เลยครับ แล้วก็อันนี้คือ ตัวเลขที่ได้จากสูตรนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็158นะครับ ถ้าตรงกับเลขชอบก็เก็บไว้ครับ อันนี้คือวิธีคำนวณนะครับ นี่ ซึ่งคำนวณอย่างนี้นะครับ2วิธีเอามาเทียบค่านะครับหาเลขปักหลักนะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ